็ดีใจครับดีใจแล้วก็ผมว่าทุกครั้งที่เรามามาร่วมงานประกัศรางวัลแล้วเราได้รับรางวัลเลยผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่มันสร้างกำลังใจให้กับเราเสมออะไรอยเงี้ยในส่วนที่มันมีคุณค่ากับเราเสมออะไรเงี้ยผมว่างานสติ๊ตเตอร์แม็กก็เป็นเป็นอีกงานหนึ่งที่ที่ค่อนข้างเป็นงานของคนดนตรีแล้วก็ค่อนข้างอ่าพิสูจน์อะไรหลายอย่างในในตัวผมเองของการเล่นครับจริงๆมันหายเหนื่อยไหมกับการที่เราแบบว่าลงแรงลง เหนื่อยในการทําเพลงก็จริงๆผมว่าจริงๆผมก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมทาเพลงแล้วผมปล่อยออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนที่ฟังมีคนที่ให้กําลังใจอะไรเงี้ยดีนี้มันก็มีวิธีการสื่อสารกันหลายช่องทางเราจะเป็นแบบฟีดแบ็กคอมเมนต์เรื่องต่างๆอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วแค่มีคนฟังมันผมก็หายเหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่าผมว่ารางวัลนี้มันเป็นโบนัสล้วกันเป็นโบนัสของของของแรงขับเคลื่อนในการทำเพลงอะไรเงี้ย มันมีรางวัลการันตีเราวิ่งต้องมีแรงขับเพื่อนในการทำเพลงนะคะบที่บีวจิ้บอกว่าเออมันต้องมีแรงขับเพื่อนนะก็จริงๆผมว่าก็ก็กส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเลยว่าผมว่าพอราเร่งมาเราก็รู้สึกว่ามันก็สร้างกำลังใจให้เราสร้างแรงขับเพื่อนให้เราแต่เหมือนว่ามันก็ทําให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องเต็มที่แล้วก็ตอบแทนคนที่ให้คุณค่ากับงานเราเลยเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้คุณค่ามันไม่ได้มีคุณค่ายคืาให้คุณค่าจริงไหมนี่เราอยากฝากบอกอะไรแฟนเพลงนี่เขาติดตามเราเรามาถึงแบบจุดท อยากขอบคุณทุกคนมากหรือว่าผมผมดีใจแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนว่าด้วยรางวัลมิวสตาซิงเกิลมันเป็นรางวัลที่มันคือการก้าวข้ามผ่านการเป็นนักแสดงแล้วสร้างภาพของการเป็นศิลปินที่ทําให้คนเชื่อแล้วก็ให้คุณค่ากับมันจริงๆผมว่ามันมีมันมีมันมีข้อจํากัดหลายๆอย่างมันมีกําแพงหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันมันอยู่รอบๆตัวเรามันมันก็อยู่ในใจเราเลยเงี้ยผมว่าในวันนี้ผมว่ามันก็ คำทห้เรารู้สึกว่าเราสบายใจกับมันมากคือแล้วมันทำให้เราก้าวข้ามบางอย่างมากขึ้นเลยแล้ววันนี้อะไกดที่เองอะคะมันกดลบความคิดที่เคยบอกว่าอยากพิสูจน์ว่าการเป็นนักแสดงก้าวเป็นตัวของกินเองนะวันนี้เราได้รางวันการันตีแล้วเงี้ยมันกดลบในความคิดของเราที่เราคืออยากจะก้าวผ่านมันไปก็จริงผมว่ามันจริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างกดลอบไปมากๆแล้วนะครัว่าด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันก็ทำให้ความรู้สึกของเรามันก็เปลี่ยนไป อ๋อแอนหยุดใช่ไหมยิ่งจะยังใหม่ก็ได้อ๋อได้ครับได้ได้ไ้ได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 ก็จริงๆผมว่าหมายถึงว่าคำถามคืออะไรปวดร้องโอ้ผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าที่ผ่านมาด้วยอย่างที่ผมบอกว่าฟีดแบ็กหรือว่าการที่เราได้ไปเจอคนการที่เราได้ไปอ่านคอมเมนต์หรือว่าได้ดูฟีดแบ็กอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างปวดร้องเราไปมากๆแล้วแหละจริงๆแล้วผมเคยบอกว่าจริงๆผมรู้ว่าผมไม่ได้มากับสิ่งนี้แล้ว แต่หมายถึงว like ่าวันหนึ like that, oh, like ่งท oh, right? yeah, ี so, like okay, uh ่เราได้รางวัลผมว่ามันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะแล้วมันก็ช่วยช่วยเสริมการก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างที่มันอาจจะยังมีอะไรติดทางอยู่เล็กน้อยอะไรอย่างนี้มากกว่าแบบนี้มันต้องปล่อยเพลงขึ้นมาแบบเยอะให้มันถี่้นเรื่อยๆไหมคะเพราะว่าคนรอฟังเพลงเราเยอะก็จริงผมก็ปล่อยแบบถี่อยู่เหมือนกันนะก็ปล่อยแบบเรื่อยๆนะก็จริงๆแล้วก็ขายเลยแล้วกันนะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะมีเพลงขายเลยนะจริงชื่อเพลงก็ปล่อยไปแล้วนะครับก็เป็นเพลง สุดท้ายใน EP นะ Love er Apprentice นะก็จะปิด EP สิ้นเดือนนี้นะครับก็ห <im> <ม>วังว่าทุกคนจะรอติดตามแลวก็ชื่นชอบนะเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ที่ผมชอบแล้วก็รักมันมากแล้วผมก็ตั้งใจตั้งใจสร้างทำเพลงเพลงนี้มากๆสำหรับกินเพลงนี้มันเป็นรสชาติมันเป็นรสชาติอบปุ่น, <im> นผมว่าจริงๆแล้วภาพเพลงที่ผ่านมามันก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนแต่รรว,ว่าอบปุ่นเนี่ยยังไม่มีอบปุ่นมันจะไม่ได้อบปุ่นแบบ m r Everything นะมันจะอบปุ่นแบบ โรแมนติกแบบอมยิ้มไม่ได้แบบยิ้มทะลักแต่ว่าเราอมยิ้มแล้วมันกิมใจอี่เพลงชาถูกไหมพี่อาพี่หลอกคาผมนี่ได้เลยเป็นเพลงไม่เร็วแล้วกันสมมไมว่าจะช้าหรือว่าจะมีเดียมอะไรแค่ไหนก็เดี๋ยวจะรอจิ้งใส่ความจริงก็จริงๆแล้วก็จุดเริ่มต้นมันก็มาหนึ่งอปรเ็นะว่าจริงๆเรวเรื่องราหรือว่าประเด็นที่เราจะเล่าเลยหรือว่าสิ่งที่มาถูกไอซิคิวมันคือการที่เรา ไปหาโปรดิวเซอร์แล้วให้เขาร้อยมันออกเป็นเนื้อร้องทํานองที่ที่มันที่มันสวยงามแล้วซัพพอร์ตเรื่องราวที่เราจะเล่ามากกว่านี้สุดท้ายแล้วเราก็ลงไปกำกับลงไปควบคุมในทุกขั้นตอนร่วมกับโปรดิวเซอร์กับเอ็กเซ็คิวทีฟโปรดิวเซอร์ก็คือที่เบลกันแล้วเลยค่ะนท่างานที่บอกว่าจะท่าคนไปเต็มตัวมากาไปกันเพราสนุกนะครับสนุกแล้วก็เหมือนว่ายิ่งทํายิ่งเราได้ทําเราจะยิ่งเห็นว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะยิ่งอยากลงไป ทำให้มันเป็นอย่างที่เราเห็นมากขึ้นว่าเราสามารถมีอะไรที่เราปรับได้มีอะไรที่เราสามารถควบคุมมันได้เลยนะผมว่ามันมันมันคือความสนุกตรงนั้นมากกว่าที่มันไม <S <s ่ได้มีแค่เนื้อร้องทานองเรียบเรียงแต่หมายถึงว่าการมองฟังก์ชันหรือว่าอเรนจ์ไม่เ์อะไรต่างทุกอย่างมันคือรายละเอียดผมว่าทุกอย่าง ทุกอย่างมันคือรายละเอียดของเพลงที่ผมว่าอะไรที่เราอยากจะทําให้มันเป็นสิ่งที่ซัพอรอตเรื่องราวที่อยากจะทําได้มากที่สุดผมว่าเราก็อยากจะทาที่จริมันเต้ได้ทุกครั้งไหมคะเวลาเราแบบปล่อยเพลงทีแล้วต้องเข้าหน้าจอโซเชียลแหมว่าเฮ้ยฟีดแบ็กจากคนฟังมันเป็นยังไงทุกครั้งครับทุกครั้งผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ว่าเราจะปล่อยเพลงมากี่เพลงนะผมว่าทุกเพลงมันก็จะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันมีองค์ประกอบอื่นที่ไม่เหมือนกันแล้วผมก็หมายความว่า วันนี้เราเราไม่มีทางรู้เลยว่าเพลงไหนจะทํางานเพลงไหนจะไม่ทํางานอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องของว่าเพลงไหนจะทํางานแล้วมันแบบะจะโดนใจคนมากกว่ามากกว่าไม่รู้เราเราไม่รู้เลยว่าเพลงไหนจะแบบจะเป็นยังไงที่ปล่อยไปก็ดีใจนะดีใจนะอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราทําเพลง คุณค่าของมันมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของงานหรือความสําเร็จในเชิงการทำงานนะตัวผมว่าผมว่าเราในฐานะศิลปินเราเล่าเรื่องราวของเราเราเล่าชีวิตส่วนหนึ่งของเราผ่านวิธีการของเราสะท้อนตัวตนของเราดูว่าการที่เราทําสิ่งนี้ออกไปแล้วมันมีคุณค่ากับคนมันก็มีคุณค่ากับเราด้วยเหมือนกันเพงนี้จะเป็นแอะไรแทนความรู้สึกคะจริงๆทุกเพลงก็แทนความรู้สึกของผมอยู่แล้วเพลงนี้ก็ แทนความรู้สึกของผมเหมือนกันว่ายิ่งอย่างที่ผมบอกว่ายิาง่งเราทํางานเราจะยิ่งลงไปเห็นรายละเอียดหรือองค์ประกอบของเพลงมากคือแล้วเราก็จะสนุกกับมันแล้วก็ร,รู้สึกว่าได้ลงไปหยิบจับอะไรที่เราไม่เคยได้หยิบจับมาก่อนหรือว่าไม่รู้ว่ามันมีนมส่วนนี้อยู่ในเพลงมาก่อนวันนี้ดิวกิญญ้นในสาษณ์รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากเอ,อยแค่ไหนเพราะจริงๆผมก,ก็โตขึ้นไปอีกวันนะครับจากเมื่อวานจากเมื่อวาน จากามองภาพแรกที่เราแบบ <ฮะ S 2> เป็นศิลปินกัวเพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นระดับไหนก็จริงๆผมว่า <ๆ S 1> <c oughs> จากจากวันแรกมันก็คือเราร้องอย่างเดียวเรามาถึงเราเรา้องเป็นประกอบละครเรามีหน้าที่ร้องเล่าเรื่องราวของละครที่ช่วยสปอร์ตเรื่องราวของละครแ่อม <c oughs> ว่าพอเราก้าวข้ามพาร์ทที่มันอาจจะอินเวอร์กับตัวละครมากขึ้น เราก็อาจจะเข้าใจเพลงแล้วก็ตีความวมที่ส่งเพลงมากขึ้นจนไปถึงวันที่เราเล่าเรื่องราวของเราแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่มันเกาะติดกับตัวละครแล้วผมว่ามันก็ทําให้เราได้เรียนรู้องค์ประกอบอื่นๆการวิธีการคิดประเด็นที่จะเล่าหรือว่า <S <S 1> <S 1> การกลั่นประเด็นออกมาหรือว่าวิธีการหรือประเด็นแบบไหน addition, เหมาะกับวิธีการเล่าแบบไหนเพลงแบบไหนหรือแม้กระทั่งเพลงแบบไหนที่เราชอบอีกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างแบบเปิดกว้างมากๆอะไรเงี้ยยิ่งเราได้ไปเจออะไรใหม่ๆมากขึ้น ยิ่งเราได้ไปเห็นเลยเหมือนมากขึ้นที่เราได้ลองทำเลยเหมือนมากขึ้นมันก็ทําให้เรารู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วค่ะมีโอกาสแต่งเพลงเไหมคะพี่เบลลก็จริงจริงลองอยู่นะครับลองอยู่ขายขายพี่เบลล์ไปหลายเพลงเลยครับพี่เบลก็ใส่หน้าบอกว่าไม่ได้กว่ากินพี่เบลยืนขกามอยู่นะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีมีในชี้แจงเดินเข้ามาชี้แจงได้บ้างมีได้บ้างมีได้บ้างมีได้บ้างแต่ว่ามันยังมันยังไม่สมบูรณ์ใช่บูใช่อะไรเงี้ยมันก็มีความแบบเพื่อไงอ่ะ เพลงผมว่ามันมันต้องมันต้องใช้แบบจูนตัวเองอยู่ในแบบอารมณ์ศิลปินนิดนึงเลยแบบลดเหตุผลลงใช้ความรู้สึกมากขึ้นเลยก็เป็นช่วงเวลาช่วงเวลาแล้วกันคิดว่าอนาคตก็อยากจะลองทำแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามมีกำลังใจให้เนาะขอบคุณมากครับแล้วกินอย่างของใครบ้างหรืออย่างขอบคุณเองก็จริงๆผมว่าหลักๆเลยคือผมรู้ขอบคุณ ขอบคุณคนฟังนะหรือว่าเพลงที่มันมีคุณค่าหรือเพลงที่มันประสบความสําเร็จขึ้นมาได้มันเกิดจากการที่คนรักแล้วก็ปล่อยตัวเองให้มีบอนดิ้งอะไรบางอย่างกับเพลงเนาะหรือว่าเอาตัวเองม,มีบางส่วนของเพลงที่มันที่มันอาจจะลิงก์กับตัวเราที่เราสามารถรีเลทกับความรู้สึกนั้นได้หรือว่าจะเป็นแค่ดนตรีก็ได้เลยหรือว่าองค์ประกอบใดส่วนหนึ่ง <so S 2> oh เพลงองเงี้ยขอบคุณทุกคนมากกว่าที่ ที่ให้คุณค่าเนาะแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ปล่อยให้เพลงเพลงนี้เข้าไปอยู่ในในใจของคนเลยว่าแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานทุกๆคนนะหมือว่าตั้งแต่คนที่จุดประกายผมแล้วก็บรมเพาผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่นารามิสิกแล้วก็ตอนที่ผมตอนนี้ออกมาทำท่ายเองอย่างเงี้ยก็ทำกับพี่เบลสุขพลรวหมือนจริงแล้วผมก,ก็มีทีมงานที่ตามมาจากนารามิสิกมากมายแล้วก็มีทีมงานใหม่มากมายอย่างเงี้ยเหมือนว่าเราก็รู้สึกทุกคนก็ทำงานเต็มที่แล้วก็ทำงานด้วย ด้วยใจจริงๆผมว่าผมก็ดีใจแล้วผมก็ประทับใจผมว่างานตรงนี้ที่มันประสบเหนือโต,ตมัเองอะไรเงี้ยมันถูกผลัดดันด้วยคนอีกมากมายไม่ว่าจะแบบผลัดด้วยแรงเยอะแรงน้อยแบบมีส่วนร่วมมากสูืน้อยอะไรเงี้ยก็จริงๆผมว่าผมให้ให้เครดิตกับคนเบื้องหลังแล้วกันคนที่ทําเพลงเพลงนี้อยู่ก็ทุกๆคนที่ที่รู้ว่าทําเพลงน,นี้อยู่ผมว่าผมขอบคุณนะขอบคุณตรงน,นี้เลยแล้วก็นี่คือความสําเร็จของของเราะครับวนินดี้วันกับพี่ค่ะให้กล่องแดงฮะ ฮะเฮ้ยตรงนี้มีอะไรกันหรือเปล่าเออมีกองนีกอดผมขอไว้หรือเปล่าคะหรือเราตั้งใจซื้อเองอะไรนะฮะก็าะเป็นเป็นประเพณีนะทุกปีที่หมายเามาไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใครเราก็ต้องเป็นวันที่เราจะต้องมามาพบปะเจอหน้ากันแล้วก็เป็นวันเป็นวันเป็นวันพิเศษของของของผมแล้วของเขาแล้วกัน อันนี้เราเขารีเควสหรือว่าเราตั้งใจให้เองคะไม่ไม่ได้รีเควสครับไม่ได้รีเควสผมว่าจริงๆแล้วเขาชอบผมก็ไม่รู้หรอกผมอยากให้เลยผมก็ให้แือว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาชอบนะเขาไม่รู้ต้องไปถามเขาดูว่าเขาชอบไหมอะไรเดี๋ยวฝากว่ามีไปถามปีไม่มีนิชาอุทัยรับทองเนี่ยเดี๋วเราว่าระวังแขนตาไหมครับวันนั้นก็จริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบยุ่งมากเลยผมกลับมาจากเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมแล้วผมว่า ไปอินหาเราวผมก็ข้ามไปนั่งเลกลับมาาหนก็ดิ่นไปจริงว่าก็าต้องเตรียมการมาก่อนเพราะงั้นแบบช่วงนั้นอัดๆเราก็จะไม่ได้ต้องก็มีคิดมาก่อนเลยตอ่อเราเลยต้องแแบบนะก็ต้องแบ่งเวลาแบบให้เขาเนาะก็ต้องแบ่งเวลาต้องแบ่งเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วเ,เราต้องทำเวลาเราเราทำงานเยอะก็จริงแต่ว่าเราอย่าลืมคุณค่าของความสัมพันธ์หรือว่าหร่ว่าไม่ใช่แค่กับพีพีนะผมว่ากับทุกคนอะไรเงี้ยอย่าให้อย่าให้งานหรือว่า ความสำเร็จหรืออะไรมันมาบางคุณค่าของความสัมพันธ์หรือว่าการเดินทางก่อนที่เราจะไปถึงปลายทางหรือว่าตรงนั้นมันมันสัมพันธ์แล้วมันก็สวยงามกว่า,ออาโอ้ยมอผมเขียนการไปแล้วเขีย<ม>นก<ม>ารไปแล้วแล้วผมก็ไปไปปลวกบ,กบอกเขาต่อนหน้าแล้วก็รู้กันรู้กันอขอบคุณมากค้าขอบคุณมาก